ต้องการบ้านเมือง ต้องการประเทศ หวังประเทศกลับคืนมา
ถึงแม้เราจะร้อนเราจะเหนื่อยเราจะล้าอะไรบ้างแต่เราต้องสู้
เพราะถ้าประชาชนไม่ออกมาเนี่ยไม่ร่วมกันออกมาเนี่ย ก็สู้ไม่ได้
ครับเราเห็นการเมืองเนี่ยคือการซื้อเสียงเนี่ย ซื้อเสียงไปแล้วทำลายตัวระบบ ไม่ว่าจะของอบต นายกอบตนายกอบจอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วว่าทุจริตคอร์รัปชันสูงเพราะนั้นก็ตรงใจของพวกเราว่าเราต้องการปฏิรูปนักการเมืองซะก่อน
ก็ต้องการให้ประเทศไทยปฏิรูปอย่างเดียวนี้อย่างตำรวจนี้อันดับหนึ่งเลย ถ้ามันเป็นตำรวจที่ไม่ดีก็ออกไปเลย ทหารก็เหมือนกันถ้าไม่เป็นทหารพระยาจาก็ออกไปเลย
ผู้สื่อข่าวทีนิว
ผมต้องการให้ประชาชนที่ไม่ต้องโดนกดขี่ข่มเหงผมต่อสู้มาตั้งแต่ครั้งพันธมิตร เพราะอยู่ระบบนี้ไม่ไหว การก่อสร้างไม่ว่า ประเทศ จังหวัด อำเภอตำบล คอร์รัปชันกันทั่ว ผมก็ให้กำลังใจทุกคนที่มาต่อสู้เราท้อได้แต่อย่าถอย
ถ้ากำนันสู้ไหว พวกผมก็สู้ไหวครับ
ลุงสนใจเรื่องการเมืองมาตั้งอายุ20 19
ค่ะ
ครั้งที่สมัยยังไม่เล่นการเมืองใช่ไหมคำว่าเมืองเบื้องสูงเราไม่เคยได้ยินเลย
ค่ะ
เพิ่งมามีตอนทักษิณเล่นการเมืองเนี่ย
แล้วผมก็อยู่มายุคจอมพลธริศครับ ซึ่งมายุคนี้มันเรียนว่ายุคจอมพลธริศครับ ยุคนี้เรียนมา ซึ่งก็ ทางศาลเขาก็ไม่ยอมรับ คือเขาต่างทุกอย่าง ที่ว่าในกฎหมายเขาไม่ยอมรับ
เพราะตอนนี้ผมคิดว่าประชาชนรู้แล้วฮะว่าไหนดีไหนชั่วนะ ครับผม รู้สึกมาแล้วเราก็เห็นมากันมากๆเหนื่อยก็หาย ครับผม
แล้วก็ตั้งไปแต่ว่าทำไมเราไม่เป็นเหมือนของฟิลิปปินส์น่ะเห็นไหมฟิลิปปินส์เขาทำแค่4 วันเองเขาออกเหมือนค้างคาวเลยเหมือนในเมืองหลวงไงนะเขาออกมาเต็มเหมือนค้างคาวเลยปิดบ้านปิดช่องหมดพึบเดียวเสร็จ ฟิลิปปินส์ถ้าฝ่ายโน้นเขาชนะล่ะบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงสถาบันของเราจะเป็นยังไงเมื่อเราอยู่มาตั้งแต่นู้นมีสถาบันพระกษัตริย์แต่พอตอนนี้เห็นไหมมัน จะล่มสลายไปสมัยเราเหรอใช่ไหม อายุ71มันเราอยู่ไม่นานแหละแต่ลูกหลานแผ่นดินของเราต่อไปมันจะอยู่ยังไง
ไอ้พิษณุโลกคน สมุทรปราการ มาอยู่ด้วยกันชนะค่ะชนะ กำนันชนะอยู่แล้ว สู้สู้สู้
สู้สู้
ผมก็เรียนกับท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คาดหวัง ที่จะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ คนดีที่ซื่อสัตย์ที่สุจริตจงรักภักดีต่อแผ่นดิน มาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลแก้ปัญหาให้ชาวนาแก้ปัญหาต่างๆแล้วรีบปฏิรูปประเทศไทยนี่คือความคาดหวังของประชาชนและหวังพึ่งวุฒิสภาเพราะฉะนั้นโปรดทำหน้าที่
เชื่อว่าต้องลุงกำนันต้องอกชัยชนะให้เราอยู่แล้วต้องได้มาประชาชนต้องชัยชนะต้องเป็นของ มวลมหาประชาชนอยู่แล้วบ้านเมืองเราจะได้ดีลูกหลานเราจะได้อยู่สบายสบายไม่ต้องอยู่แบบเป็นทาสเขาไงมันหมดไปแล้วสมัยเลิกทาสมันหมดไปแล้วใช่ไหม ทิ้งบ้านมานะทิ้งบ้านทิ้ง ไม่ท้อค่ะ ฉันอยู่สบายที่บ้านฉันอยู่สบายนะฉันต้องไม่ต้องทรมานแบบนี้จะกินฉันก็ได้กินจะนอนช่วงไหนฉันก็ได้นอนใช่ไหมอ่ะ เรื่องข้าวน้ำอะไรฉันก็ได้ข้าวแต่ทุ่งนี้โอ้ยถึงรอยังไงฉันก็ทนได้ ทนได้จ้า จ้า